สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับหมัดเด็ดมวยไทย by โอโคราชนะครับวันนี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนิน ทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้แปดคู่นะครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง True for You สี่คู่ นะครับช่วงที่สองก็ถ่ายทอดสดทาง แอป Go Sport ใครยังไม่มีแอป Go Sport นี่โหลดนะครับ delay ไม่ไม่เกินสองวิดูในแอปเหมือนดูใน เวทีสดๆเลยนะครับวันนี้สี่คู่แรกนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับก็จะเป็นทั้งดาวรุ่งทีมงานพลังใหม่คัดสรรมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับแฟนหมัดแฟนมวยได้รับชม นะครับ ก่อนจะมาเข้าทัศนวิจารณ์ คู่มวยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี บอกว่าโอโคราชแนะนำมาข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ กิจกรรมหลากหลายอยู่ในนั้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ทายผลมวยนะครับกิจกรรมอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับมีทุกอาทิตย์ทุกเดือนทุกวัน นะครับอยู่ในนั้นพิเศษสุดๆครับแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับก็จะฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานพี่ขอสุโขทัยนะครับการันตีการพากย์มวยอยู่ในเวทีและวงการมวยสิบกว่าปีแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่มีภาคที่เล้าไก่อย่างแน่นอนนะฮะสมาชิก นะครับอย่าลืมนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี อย่าลืมข้างหน้าด้วยนะครับข้างหน้ามีแอดด้วยนะจ๊ะนะครับหมัดเด็ดมวยไทยคู่ที่หนึ่งครับเพชรเสรีต่อแย้มสวนนะครับเจอกับเจ้า ยอดฟ้าศิษย์วัดสระแก้วยอดฟ้าบูดุดันหัวจิตหัวใจดี นะครับเพชรเสรีอาวุธคมหนักแรงปลายปลายไม่ค่อยดี นะครับคู่นี้ปลายไม่ดีทั้งคู่ใครโดนก่อน เป็นตัวเป็นตัวตามนี่จะตามช้านะครับใครเป็นตัวนำนี่จะชกสบายมาก นะครับเพราะว่าปลายปลายนี่เอาตัวรอดไม่เก่งทั้งคู่นะครับยอดฟ้าบูดุดันเข่าในเหนียวแน่นแต่น้ำเลี้ยงไม่ค่อยดี แรงปลายชอบหมดนะครับเพชรเสรีอาวุธคมหนักแรงช่วงนี้ต่อแย้มสวนอย่าสวนนะจ๊ะวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรเสรีต่อแย้มสวน นะครับคู่ที่สองครับชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์เจอกับขุนพลเอิร์ธอขวัญเมือง ชาติพยัคฆ์อาวุธคมหนักแรงหัวใจไม่ค่อยดีแต่การยืนมวยยืนระยะนี่ผมมองดู ดูใช้ได้ นะครับในระดับหนึ่งนะครับเจ้าขุนพลเอิร์ธนี่ต้นต้นหนักแรงปลายไม่ค่อยดีชอบหมดแรงเหมือนกัน นะฮะเมื่อก่อนใช้เวียเอ็นนี่มวยไทยนี่บูดุดันหัวจิตหัวใจดีมากๆเลยวันนี้ครับชาติพยัคฆ์ใช้ความยาวใหญ่นะครับออกอาวุธคมๆนะครับออกเน้นๆไม่แลกไม่ปะทะ วันนี้ผมว่ามองว่าสดใสแบเบอร์เลยครับชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์หน้าเสือตัวเงินสารพัดอย่าง ครบองค์ประกอบทุกอย่างเลยช่วงนี้นะฮะ คู่ที่สามครับรองคู่เอกนะครับรองคู่เอกศิราเงินลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับเจอกับเจ้าไพโรจน์น้อยสิวศรีสุริยันโยธินไพโรจน์น้อยสอประสบโชค นะครับศิษย์ก้นกุฏิของพี่ช่อเลย แสนเชิงเล็กจิระเกียงไกรนะครับขุนเข่ายัดไส้ถ่ายทอดวิชามาให้รุ่นน้องๆนะครับไพโรจน์น้อยนี่ก็ทรงเดียวกันบูดุดันหัวจิตหัวใจดี เสียแต่อย่างเดียวนะครับน้ำเลี้ยงไม่ค่อยดีแรงปลายชอบเหี่ยวศิลาเงินนี่เป็นมวยเข่าบูดุดัน นะครับ แต่ว่าเวลาโดนแล้วนะครับมีปัดมีเป๋ด้วยนะครับแต่ว่ายังหนุ่มยังสดอยู่วันนี้นะครับผมชอบมวยเก๋าๆจากจากบุรีรัมย์ชำนิ นะครับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธิน นะครับปิดท้ายครับคู่เอกช่วงแรกช่อง True for You ฤทธิเดชสอสมหมายนะครับเตะขวาต่อยขวาฝีมือสมอง ไอ คิว มวยดี นะครับแต่ว่าหยุดไปนานเหลือเกินนะครับผมกลัวเหี่ยวปลาย นะครับ เจอกับชาติชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ชาติมังกรปะทะเบอร์มวยดีนะครับฝีมือดีสู้จริงร้ายมากๆโอ้โหตัวนี้ ฝีมือดี นะครับเตะขวาต่อยขวายืนมวยสองกาดอาวุธคมหนักแรง นะครับน่าติดตามมากเจ้าชาติมังกรวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าชาติมังกร นะครับชห้าพยัคฆ์ นะครับสี่คู่แรกนะครับสี่คู่แรกผมจะมาทวนให้ นะครับคู่ที่หนึ่งครับเพชรเสรีต่อยแย้มสวนอาวุธคมหนักแรงมองดูจะ แซงเข้าป้ายชนะยอดฟ้าสิทธิ์วัดสะแก้วนะครับ ชาติพยัคฆ์ ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับ การยืนระยะอาวุธคมกว่านะครับการยืนระยะดีกว่า จะเข้าป้ายก่อนเจ้าขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับ คู่ที่สามครับศิราเงินลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับผมว่าจะแพ้ความเก๋าของเจ้าไพโรจน์น้อย นะครับปิดท้ายคู่ที่สี่คู่เอก นะครับ ฤทธิเดชสอสมหมายหยุดไปนานผมกลัวจะ ทานความสดของเจ้าชาติมังกรไม่อยู่ นะครับนี่คือสี่คู่แรกเลยนะฮะ มาว่ากันคู่ที่ห้าครับซุปเปอร์บาสพญาหนอนยิมนะครับเจอกับตะวันเดือดสิทธิ์ชัยโยซุปเปอร์บาส เป็นมวยฝีมือสมอง ไอ คิว มวยดี นะครับแต่ว่าความเป็นมวยน้อย นะครับเจ้าตะวันเดือดสิทธิ์ชัยโยนี่ก็ชกอยู่ โรงเรียนกีฬานครสวรรค์การฟิตซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับซุปเปอร์บาสก็ซ้อมอยู่ที่พรานยี่สิบหก นะครับเป็นทหารพรานอยู่ที่นั่น นะครับวันนี้ผมดูความแข็งแกร่งของซุปเปอร์บาสน่าจะผ่านเจ้าตะวันเดือดได้ อย่างง่ายดายนะครับ คู่ที่หกครับ ศิลาทองสิทธิชัยโยนะครับเจอกับเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าเหล็กเพชรอาวุธดี หัวจิตหัวใจดีนะครับศิลาทองนะครับเป็นมวยโรงเรียนกีฬานครสวรรค์นะครับหมัดดีแต่แรงปลายไม่ค่อยดีนะครับเหล็กเหล็กเพชรก็แรงปลายไม่ค่อยดีแต่ต้นต้นอาวุธคมหนักแรงมากๆนะครับเหล็กเพชรซ้อมอยู่สิทธิพัฒนานะครับโดยทีมงานผู้ใหญ่คำล่าเพชรบูรณ์ นะครับซ้อมอยู่สิทธิพัฒนาที่คลองสิบนะครับเป็นยิมใหม่นะครับค่ายมวยสิทธิพัฒนานะครับน่าติดตามมากๆค่ายนี้นะครับมี หน้าเสือตัวเงินน้ำเลี้ยงมาดันสู้อย่างแน่นอนนะครับมีอาชีพทุกไฟ นะครับวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเหล็กเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่า นะครับ คู่รองคู่เอกนะครับศรีหราชสิทธิ์ขุนทัพนี่ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์พัฒนาอย่างเช่นกันนะครับเจอกับมูฮัมหมัดซาร่านะครับเพชรสมานมวยไทยนี่ซ้อมอยู่ยิมพัทยาค่ายมวยเพชรสมานมวยไทยเมื่อก่อนเจ้าเฟอร์รารี่เคยไปซ้อมอยู่ที่นั่น ฝรั่งล้วนๆนะครับวันนี้การยืนระยะ การยืนระยะการออกอาวุธของฝรั่งนี่กล้าแลกกล้าทำวันนี้ มีสิทธิ์ต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับเจ้ามูฮัมหมัดซาร่า เพชรสมานมวยไทย นะครับปิดท้ายนะครับคู่เอก คู่เอก ในรายการเลยก้องไกลสอสมหมายครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิม มาขยับขยายร่างกายห้ายกก่อน เพื่อที่จะไปชกที่วันลุมพินี เจอกับคาริส เอ็น เอฟ ลูกสวน นะครับค่ายลูกสวนตอนนี้ชาวต่างชาติเต็ม ไม่ต้องกลัวตั้งแต่เปิดค่ายใหม่ครับชาวต่างชาติไม่ต้องกลัวเต็มทุกวัน นะครับผู้จัดการไฟอีทนี่โหโด่งดังไปแล้วนะครับสมัยก่อนยังเดินสายภูทรด้วยกันอยู่เลยนะครับผู้ผู้จัดการไฟอีทนะครับเดี๋ยวนี้น้องเขาก็พัฒนาจากเป็น นักมวยมามาบริหารค่ายมวยแล้วตอนนี้โอ้โห โด่งดังมากๆนะครับค่าย เอ็น เอฟ ลูกสวนตอนนี้นะครับแต่วันนี้ความเป็นมวยร่างกายสรีระ อาวุธมวยการฟิตซ้อมน้ำเลี้ยงดีกว่าทุกอย่างครับก้องไกลสอสมหมายเข้าไปเลยครับที่ก้องไกลสอสมหมาย ครบถ้วนกระบวนความช่วงที่สองนะครับของศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับมาไล่เรียงกันใหม่เลยนะครับก่อนอื่นผมก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ แอด เจ็ดเจ็ด เอส พี ข้างหน้ามีแอดด้วยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันข้อมูลมวยอยู่ของผมอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทย นะครับคู่ที่หนึ่งครับซุปเปอร์บาสพนาพญาหนอนยิมนะครับจะ แซงเข้าป้ายนะครับตะวันเดือดสิทธิ์ชัยโยนะครับศิลาทองสิทธิ์ชัยโยนะครับวันนี้นะฮะต้นต้นผมดูแล้วสู้ยากนะครับผมชอบไปที่เหล็กเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่า นะครับศรีหราชสิทธิ์ขุนทัพ นะครับผมมองดูความแข็งแกร่งการยืนระยะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับวันนี้จะพลิกแพ้เจ้าโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเพชรสมานมวยไทยปิดท้ายนะครับก้องไกล สอสมหมายนะครับจะชนะคาริส เอ็น เอฟ ลูกสวนดีกว่าทุกอย่างอย่างแน่นอนครบถ้วนกระบวนความ แปด คู่อยู่ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับอยากมาได้ข้อมูล มวยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี ข้อมูลมวยของผมอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับฟังหูฟรีโดยทีมงานพี่ขอสุโขทัยนะครับฟังลายเสียงฟรีๆกันไปเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทีมงานมัดเด็ดมวยไทยนะครับด้วยนะฮะวันนี้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ